นอนตื่นใหม่แท้ น้ำมึงแตก
กินเศร้า
กูว่า
เอาไหมสั่นเอาไหมเอาไหม
มึงเป็นพี่น้องเขาบอกออกสิ
บอก คู่จิ้นซื้อ
คือคือหน้าโจโลคือกันแท้
คู่จิ้นซื้อ
กูกิน นะโมตัส
ฟาดมวนตัวละเนาะ
เล่าว่าท่านได้คืนอีกเล่าคืนก่อน
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
ชิดหน้าพร้อมดิ
ฮะ
ชิดหน้าพร้อม
แหม่มาปะ
ไปน้ำกันเนี่ย
คือหลายตัว
มาปั่นรับผู้ไทย
สิสิไปทางไหน
นะ
สิไปทางเออ
เออเออได้พร้อมกันนะโมตัสสะ ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะ
สี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาให้สิไปสั่งขนหามึง
มันเฮ็ดจังไดบ้างหั่น
เอาไปเห็นจังสิ
ชิดหน้าแม่
สิไปทางเสีย
ชิดคือควาย ชิดแม่หัวควายนี่แม่
สิมันสิแห้งมาได้
โอ
เป็นหยัง
้ยบัด
หนามันสิเฟียด
แม่นอยู่
บัดผัวตีขึ้นบ่ได้บอกเนี่ยคือสิไปโลด
ช่วงแต่ปืน
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะ ระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ ตกบทก่อนค่อยเสีย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
โอ้ย
อ
อะ
อีปอบนี่
มันพร้อม
า
มาซื้อข้าวเหนียวติดเหนียงใกล้แต่สู
กันบ่ พร้อมกันบ่
เอาฟัง
เอาทุกสามคนมาก่อน
ฟังกูได้ใหญ่เด้อ
เอาพวกเธอสามคนก่อน
ฟังกูได้ใหญ่เด้อ
เออ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เออ
เออ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เออนั่นคือคือ
เอากูก็อยากซีไส้ขวาเนาะ
ให้มีจังหวะในจิตน่ะนะ
เอาพร้อมกัน
เอาไม่กระสัน
นะโมตัสสะ
จะซาลาภะคะวะ
ภะคะวะโต อะ
อะระหะโตสัมมา
ระหะโต สัมมา สัม
สัมพุทธัสสะ
นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะ
ตัสสะ ภะคะวะโต อะ
อะระหะโต
ระหะ สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
ตามหนไป
พ่อกูเคสแล้วหิง
ตามหนไป
สามแล้ว
บัดนี้จะได้กระโอ้
โอ้ย บอกว่าจะบอกล้อเลียล้อเลีย
ลิ้นพัน ลิ้นพันเหยียบไก่ตาย
ปาด กินปลาเขียวหมูหัน
เจ้านี่หันล้อเลียบ่ถือเจ้าก็หันล้อลิง
เออ
เอาไหม
เอาล้อลิงเอาล้อลิง
หนีจาก หนีจากล่อลิงเลยวันนี้
บ่ได้บ่ได้เอาล้อลิงเจ้าหั่นน่ะ
แม่งก็บัดแม่งก็บัด แม่งบอก
บัดนี้จะได้กล่าว
บัดนี้
บัดนี้จะได้กล่าวเป็นเรื่องราว ห่วย
นะ
ของสินหา จะขอพรรณ
อ ปัลลนา
นา สิ่งทั้งห้าจำให้ด
ทั้งห้า จำให้ดี
ี
เอาคือว่าสิบหน้า
เออ
กูก็ลืม
สิบได้ไหมนะ
เอากันนะโมกับสิบแล้วเด็ อ๋อสิบเบิร์ดได้บ่ บัดนี้จากได้กล่าวเป็นเรื่องราวของสินหา
ทั้งซ้ายทั้งซ้าย
นี่มักเลือนงูเนาะ
มึงจักใส่จักหัวบ่อีสุแพ้อีหามึง สารพัด
ไอ้ทางกูคนใส่ทางกู เอาไหมพอ
บัดนี้โอ้ยกูหลงเสียงแล้วบัดนี้ บัดนี้จะได้กล่าวเป็นเรื่องราวของสินหา สิขอพันนา สินทั้งห้าจะไม่มี ป่านาห้ามฆ่าสัตว์ฆ่าไปว่าไม่เป็นไร ฆ่าเป็ดและฆ่าไก่ไม่เป็นไรถ้าฆ่าไปว่า อธินาห้ามรักษาถ้าโดนจับต้องติดคุก พ่อแม่กาสิอุกนอนอยู่คุกมินแต่ขี้
กูบ่ได้ก่อนว่ากูถ่าซิดอย่างเดียว
เอามึงคือบ่มึงคือบ่ข้างเอา
โอ้ยอีอีสารพัดบ้านไผ่นั่นบ่ได้ก่อน
อีสารพัดบ้านไผ่มันจมปากมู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 คุณนึกว่ามัน
ว่าจบกันไหนกูบ่ได้ก่อนนะกูถ่าเอาซิดเอาเดกูกับซิดเขาจังหวะบ่คือมึงเนี่ย
แม่นแล้วเนี่ยเขาแจกก่อนเพราะพักกันนั่นทองก่อนถ้าสมถ้าป่าอยู่เอาคันถ้าสมอยู่
มึงก็บ่มีหัวเนาะคือไม่ยหาน่ะ
แน่
อืม
กติว่าคือเขาโพด
เออไปเรียนแบบเนาะ
เอาไหมพอใส่ละ
อย่าว่าได้นี่เขาเป็นลูกเกกลูกแก้ว
ลูกเกดแนวไหนอีกเดี๋ยวนี้
เอามึงเบิ่งทรงผมได้ไปหันนา
เก๊กเก๊กเก๊กโค
เฮ้ยปาด
เก๊กเก๊กโค อาทินา
เค้กอีหยังเออ
ไปไปไป
เอาไปก็สั่น
กาเมสุมิสาจา
อิชา
จะ
ราเว
เว
ลามณ
จะมาตี
ี กาเมสุมิสาจาราเวลามณี โลกผัวให้ดีนี้ให้ไปนี่อยู่ดีสอนี
ดูด
สินหาวิวรรีสอร์ท
มุ มุสาวาทาเวสินข้อนี้เปิ้นห้ามตัวผู้ใดนอกใจผัวถ้าบ่ตัวหัวสิแตก สุราเมรยาต่อหน้าพระห้ามกินเหล้า พระเพอควายดินเอาเพิ่นเห็นเฮาเพิ่นสิยา
พระวัดใดอยาก
ขอจบสารพันพวกนี้ฉันมาสี่ค
ดิฉัน โอน
น เวลามีบ่โดน
เดี๋ยว
มาสี่คนมา
มาสี่คน ขอจบลง
รายงานโตในเมียแบบสารพันผู้ใดแน่สี่คนนั่นน่ะ
พวกดิฉัน
บ่แมนเห็นว่าแต่ว่าคนที่หนึ่งคือยายแหลมเป็น
เออได้ เออได้ได้คนที่หนึ่งซื้อแหลมทอง
คนที่สองสื่อปุกลูก
คนที่สามสื่อตองอูนาเหตุผู้อยู่พวกเจ้ามาเบิง
คนที่สี่ซื้อยายปัว
นาคือจังดอกไก่ยวง
บ่แมนดอกไก่ยวงกูเบิ้งทรงดอกตีนเป็ด
อีปอบเลย
ดอกตีนเป็ดมันเหม็นเหม็นอยู่ใกล้บ้าน คนพุดพวกงัว
แม่นยังกาบ่เมนสำดอกหวานขี่
ทรงผมละกะเหตุไปทั่วเบิ่งจักมาเป็นโศเป็นคอน
อีหาตำปากเอ่ยเห็ดทรงหยังแล้วมันหนักหัวมึง
นี่นั่น เป็นทรงผมกวนโอ้ย ยุคล่อล่อยุคล่อหาได้เคยทรงผมนี่เออยุคล่อหานี่ทรงผมล่อหาแต่ว่านานี่ล่อเผาเด้
กัด
นี่นี่
กูเบิงว่าดีๆทรงทรงนี้ทรงขวยเบนคี
ใส่สุดใส่สุดล่าตีเนี่ยสุดมันล่าตีแต่คนใส่แบบล่าตาย
เฮ็ดจังไหน
คอยยางบอลาตาย
โอ้ยโอ้ยอีปอบมึงไง
ก็ว่าเป็นสารพันอยู่เนาะ
เอาล่ะพี่น้อง
จบแล้วเด้อพวกมึงเอ้ย
โอ้ อย่าขึ้นดูลายเด้อเขาสิว่าเจ้าขึ้นเก่ง
กูสิยาบแม่นปากมันไผมันว่าตบปากมัน
ที่ไปตบเขาจังได้เขาอยู่ในโทรศัพท์พุงตวง
ขันสั้นสิดึกลงน้ำ ให้มันตายใส่โทรศัพท์
ดึกโหลดบ่แมนห้องตุคอย
ของผู้ใดมึงหูบ่
ห้องแม่นุยกับพระยเลม
ขันสั้นกูบ่ดึก
โอ้ ย
กูบ่ดึกกูเศร้าดึก
จบลงเพียงเท่านี
ตอนนี้ข้อลาตี
ส
ที่เพีย
ไทยลาก่อนมันก็เข้ากันเนาะสู
จบอาจบไผจบมันแบบพร้อมกันไหมเนาะ
พวกฉันขอลาก่อน
เปล่าไปนอนเด้อ
ก่อน ละเด้อ
เอาจบแล้วบัด
เวลาได้
ว้าย
บ่ได้สูบ่ไ
ต่ออยู่เนี่ย
เอาพ่อหอมปากหอมคอพี่น้อง
จ้า
เวลาได้ให้กูต่อเนี่ยเวลาได้สี่ทุ่มที่กลับไปงุมก่อนจะข้
วะ
งุ้มหยัง
าว
เบิ่งจังใดว่าสี่ทุ่มนาฬิกาเจ้ามันเดินบ่ตรง
มันเดินออม สี่ทุ่มครึ่ง เอาเอาละเฮ็ดหยังบ้านนี่
เฮ็ดหยัง เจ้าถ้าได้ร้องเพลงน้ำมูอยู่
เอาหัวหน้าทีมมาจังใด
เออเออ เออเอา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 พี่น้องมานี่
ใช่ไหมเอาไม่เอาเพื่อน
บอบอบอมีเสื้อไผ่เสื้อไผ่
เอาอย่างเสื้อไผ่บัดนี้
เสื้อไผ่
แจ๋วจ๋าก็น้ำท่วมบ่
เอฟซีของยายแหลมมา
อุ้ยอีหลี
โอ้
มาส่งตั้งแต่พุทธ ตั้งแต่สายแก้วอ่ะ
โอ้ สาคักจนว่า
กูละเงินกักลิงกับตัว
จัดไปเลยพ่อจัดเลย
ก่อน ยายแหลมฝากเพลงหนึ่งก่อนแจ๋วจ๋าแล้วก็จะค่อยพ่อกับเอฟซี
เพลงไหน
โอ้เตี๋ยวจ้า
เอา มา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 เอาอาจารย์อาจารย์แม็ก
เอิ้นไผ
เดี๋ยวเดี๋ยวบานนี้ให้ยายแหลมลองแจ๋วจ๋าก่อนเพลงโปรด แล้วก็พ่อกับเอฟซีมาจากคุณ
จะเอาแต๋วกับแต๋วทอง
จากร่วมสนุกน้ำเมาเลย
จ้าจ้าเอารอบนี้รอบ